9. เวสสันดรตระจริยา ว่าด้วยพระจริยาของพระเวสสันดร 67 นางกษัตริย์พระนามว่าผุสดีพระชนนีของเรา เป็นพระมเหสีที่รักของท้าวสักกะในอดีตชาติ 68 ท้าวสักกะจอมเทพทรงทราบว่านางจะสิ้นอายุ จึงตรัสดังนี้ว่า นางผู้เจริญเราจะให้พร10 ประการที่เธอปรารถนาแก่เธอ 69 พอท้าวสักกะตรัสอย่างนั้นแล้ว พระเทวีนั้นได้ทูลสักการะดังนี้ว่า หม่อมฉันมีความผิดอะไรหนอ หม่อมฉันเป็นที่น่ารังเกียจสำหรับพระองค์หรือหนอ พระองค์จึงให้หม่อมฉันเคลื่อนจาก สถานอันน่ารื่นรม เหมือนลมพัดต้นไม้ให้หวั่นไหว 70 ท้าวสักกะนั้น เมื่อพระนางผุสดีตรัสอย่างนี้ ก็ได้ตรัสกับพระนางดังนี้อีกว่า เธอไม่ได้ทำความชั่วเลย และเธอก็ไม่ได้เป็นที่รักของเราก็หาไม่ 71 แต่อายุของเธอมีประมาณเท่านี้เอง เวลานี้จะเป็นเวลาที่เธอต้องจุติ เธอจงรับพร10 ประการอันประเสริฐสุดที่เราจะให้ 72 พระนางผุสดีนั้น รับพรที่ท้าวสักกะประทานแล้ว ร่าเริงยินดีปราโมทย์เลือกพร10 ประการ รวมเราไว้ด้วย 73 พระนางผุสดีนั้น จุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นแล้ว มาบังเกิดในตระกูลกษัตริย์ ได้สมาคมกับพระเจ้ากรุงสยชัย เป็นพระมเหสีของพระเจ้ากรุงสยชัย ในกรุงเชตุดร 74 ในการที่เราลงสู่พระครรภ์ของพระนางผุสดีพระมารดาที่รัก ด้วยเดชของเรา พระมารดาของเราเป็นผู้ยินดีในทานทุกเมื่อ 75 คนไม่มีทรัพย์คนป่วยไข้ กระสับกระส่าย คนแก่ยาจกคนเดินทาง สมณพราหมณ์ คนสิ้นเนื้อประดาตัว คนไม่มีอะไรเลย พระนางให้ทาน 76 พระนางผุสดีทรงพระครรภ์ครบ10 เดือน เมื่อพระเจ้าสัญชัยและทรงทำประทักษิณพระนคร พระนางก็ประสูติเราที่ท่ามกลางถนน ของคนค้าขาย 77 ชื่อของเราจึงไม่เนื่องข้างฝ่ายพระมารดา และไม่เนื่องข้างฝ่ายพระบิดา เพราะเราเกิดในถนนของคนค้าขายนี้เพราะฉะนั้นเราจึงมีนามว่าพระเวสสันดร 78 ในการที่เราเป็นทารกอายุ8 ขวบแต่กำเนิด นั่งอยู่ในปราสาทคิดจะให้ทานว่า 79 เราพึงประกาศให้หัวใจ ในตาแม้กระทั่งเนื้อและเลือด พึงให้ทั้งกาย ถ้าใครจะพึงขอกับเรา 80 เมื่อเราคิดถึงความเป็นจริงจิตของเราก็ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ในขณะนั้นแผ่นดินภูเขาสิเนรุราช และราวป่าก็ไหว 81 ในเดือนเต็มวันอุโบสถที่15ทุกกึ่งเดือน เราขึ้นคอมงคลหัตถีปัจจัยนาค เข้าไปยังศาลาเพื่อจะให้ทาน 82 พราหมณ์นั้นทั้งหลายชาวแคว้นกลิงคะได้เข้ามาหาเรา ได้ขอให้พยาคชสารซึ่งประกอบด้วยธัญลักษณะ สมบูรณ์ด้วยมงคลกับเราว่า 83 ชนบทฝนไม่ตกเลย เกิดทุพพิฆภัยอดอยากมาก ขอพระองค์โปรดพระราชทานพยาคชสาร ตัวประเสริฐเผือกพองซึ่งเป็นช้างอุดมมงคลด้วยเถิด 84 พราหมณ์ทั้งหลายขอสิ่งใดกับเรา เราจะให้สิ่งนั้นไม่หวั่นไหวเลย เราไม่ซ่อนเร้นของที่มีอยู่ ใจของเรายินดีในทาน 85 เมื่อยาจกมาถึงแล้ว การห้าม ไม่สมควรแก่เรา กุศลสมาทานของเราอย่าได้เสียหายเลย เราจักให้คชสารตัวประเสริฐ 86 เราได้จับงวงพญาคชสารวางบนมือพราหมณ์แล้ว จึงหลั่งน้ำในเต้าลงบนมือ ได้ให้พญาคชสารแก่พวกพราหมณ์ 87 อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อเราให้คชสารที่อุดมเผือกผ่องในการนั้น แผ่นดินภูเขาสิเนรุราช และราวป่าก็ไหวอีก 88 เพราะเราให้พญาคชสารนั้น ชาวกรุงศรีพีจึงพากันโกรธเคือง มาประชุมกันแล้วขับไล่เราออกจากแคว้นของตนว่า จงไปยังภูเขาวงกฏ 89 เมื่อชาวนครเหล่านั้นกลับไป จิตของเราตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เราได้ขอพรอย่างหนึ่งเพื่อจะบำเพ็ญมหาทาน 90 เราขอแล้ว ชาวกรุงศรีพีทั้งหมดได้ให้พรอย่างหนึ่งแก่เรา เราจึงให้นำกลองคู่หนึ่งไปตีเป่าประกาศ เราจะบริจาค มหาทาน 91 เสียงดังกึกก้องอึงมี่น่าหวาดกลัว ย่อมเป็นไปในโรงทานนั้นว่า ชาวกรุงศรีพีขับไล่พระเวสสันดรนี้เพราะทาน เรายังจะให้ทานอีกหรือ 92 เราได้ให้ช้างม้ารถทาสีทาสาแม่โคทรัพย์ ครั้น ให้มหาทานแล้ว ก็ออกจากนครไปในการนั้น 93 เมื่อเราครั้นออกจากนครแล้ว เหลียวกลับมาดูแม้ในการนั้นแผ่นดินภูเขาสิเนรุราช และราวป่าก็ไหวแล้ว 94 เราให้ม้าสินทบ4ตัว และรถแล้วยืนอยู่ที่ทางข้างใหญ่สี่แยก ผู้เดียวไม่มีเพื่อน ได้กล่าวกับพระนางมัตสีเทวีดังนี้ว่า 95 แม่มัตสีเธอจงอุ้มกันหากุมารีเถิด เพราะเธอเป็นน้องคงเบากว่า พี่จะอุ้มพ่อชาลีเพราะเขาเป็นพี่คงจะหนัก 96 พระนางมัตสีทรงอุ้มแม่กันหาผู้อ่อนนุ่มดังดอกปทุมและบัวขาว เราได้อุ้มพ่อชาลีหน่อกษัตริย์เปรียบดังแท่งทองคำ 97 ชนทั้งสี่เป็นกษัตริย์สุขมารชาติ ผู้อภิชาตบุตร ได้เสด็จดำเนินไปตามทางที่ขรุขระ และราบเรียบไปยังภูเขาวงกฏ 98 มนุษย์เหล่าใดเหล่าหนึ่งเดินตามมาในหนทางก็ดี สวนทางก็ดี เราทั้งหลายได้ไต่ถามเขาถึงหนทางว่าเขาวงกฏอยู่ที่ไหน 99 เขาเห็นเราทั้งหลายณที่นั้นแล้ว ได้เปล่งเสียงอันประกอบด้วยกรุณา กษัตริย์เหล่านี้คงจะต้องเสวยทุกข์อย่างยิ่ง เพราะภูเขาวงกฏไกล 100 ถ้าพระกุมารและกุมารีเห็นต้นไม้ที่มีผลในป่าใหญ่ พระกุมารกุมารีก็ทรงกันแสงเพราะเหตุแห่งผลไม้เหล่านั้น 101 ต้นไม้ทั้งหลายอันสูงใหญ่ไพศาล เห็นพระกุมารและกุมารีทรงกันแสง ก็จะโน้มยอดลงมาหาพระกุมาร และกุมารีเอง 102 พระนางมัตสีผู้ทรงความงามทั่วสารพรางกาย ทรงเห็นความอัศจรรย์นี้ซึ่งไม่เคยมีมา หน้าขนพองสยองเกล้า จึงให้สาธุการไปว่า 103 ความอัศจรรย์ไม่เคยมีในโลก บังเกิดขนชูชันหนอ หมู่ไม้น้อมยอดลงมาเองด้วยเดชของพระเวสสันดร 104 ยักษ์เทวดาทั้งหลายได้ย่นทางให้ ด้วยความเอ็นดูพระกุมาร และกุมารี ในวันเสด็จออกจากกรุงศรีพีนั่นเอง เราทั้งสี่ได้ไปถึงเจตราช 105 ครั้งนั้นพวกเจ้า 16,000 องค์อยู่ในกรุงมาตุละ ทั้งหมดก็ประนมมือร้องไห้มาหา 106 เราเจรจาปราศัยกับโอรสของพระเจ้าเจตราชเหล่านี้อยู่ณที่นั้น ให้พระโอรสของพระเจ้าเจตราชเหล่านั้นกลับที่ประตูนั้นแล้ว ได้ไปยังภูเขาวงกฏ 107 ท้าวสักกะจอมเทพตรัสเรียกวิศวกรรมเทพบุตรผู้มีฤทธิ์มาก แล้วรับสั่งให้เนรมิตบรรณศาลาอย่างสวยงาม น่ารื่นรมสำหรับเป็นอาสมอย่างดี 108 วิสุกรรมเทพบุตรผู้มีฤทธิ์มาก รับพระบัญชาของท้าวสักกะแล้ว เนรมิตบรรณศาลาอย่างสวยงาม น่ารื่นรมสำหรับอาสมอย่างดี 109 เราทั้งสี่คน มาถึงป่าใหญ่อันสงัดเงียบไม่พลุกพล่าน อยู่ในบรรณศาลานั้นณระหว่างภูเขา 110 ครั้งนั้นเรามีพระนางมัทรีเทวี และโอรสทั้งสองคือชาลีและกันหาชินา บรรเทาความเศร้าโศกของกันและกันอยู่ในอาสม 111 เรารักษาสองกุมารเป็นผู้ไม่ว่างอยู่ในอาสม พระนางมัทรีนำผลไม้มาเลี้ยงคนทั้งสาม 112 เมื่อเราอยู่ในป่าใหญ่ พราหมณ์ชูชก ผู้มีความต้องการเดินเข้ามาหาเรา ได้ขอพระโอรสทั้งสองของเรา คือชาลีและกันหาชินา 113 เพราะได้เห็นผู้ขอเข้ามาหา ความร่าเริงจึงเกิดขึ้นแก่เรา ครั้งนั้น เราได้พาบุตรและธิดาทั้งสองมาให้พราหมณ์ 114 เมื่อเราสละบุตรและธิดาทั้งสองของตนให้พราหมณ์ชูชกไปในการใด แม้ในการนั้นแผ่นดินภูเขาสิเนรุราช และราวป่าก็ไหวแล้ว 115 ท้าวสักกะทรงแปลงร่างเป็นพราหมณ์เสด็จลงจากเทวโลก มาขอพระนางมัตสีเทวี ผู้มีศีลจริยาวัตรงดงามกับเราอีก 116 เรามีความดำริแห่งใจผ่องใส จับพระหัตถ์ของพระนางมัตสี แล้วมอบให้ด้วยการหลั่งน้ำทักษิโนทก ได้ให้พระนางมัตสีแก่พราหมณ์นั้น 117 เมื่อเราให้พระนางมัตสี หมู่เทวดาในท้องฟ้าพากันเบิกบาน พลอยยินดี แม้ในการนั้น แผ่นดินภูเขาสิเนรุราช และราวป่าก็ไหวแล้ว 118 เราสละพ่อชาลีและแม่กันหาชินาผู้เป็นบุตรธิดา และพระนางมัตสีเทวีผู้มีจริยาวัตรงดงาม ไม่คิดถึงเลยเพราะเหตุแห่งพระโพธิญาณนั่นเอง 119 บุตรทั้งสองจะเป็นที่น่ารังเกียจสำหรับเราก็หาไม่ พระเทวีมัตสีเป็นที่น่ารังเกียจก็หาไม่ แต่พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเรา เพราะฉะนั้นเราจึงให้บุตรธิดา และภรรยาผู้เป็นที่รัก 120 อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อพระมารดาและพระบิดาเสด็จมาพร้อมกัน ณ ป่าใหญ่ ทรงกันแสงสะอึกสะอื้นน่าเวทนา ตรัสถามถึงสุขทุกข์กันอยู่ 121 เราได้เข้าเฝ้าพระมารดาและพระบิดาทั้งสอง ด้วยหิริและโอตตัปปะ ด้วยความเคารพ แม้ในการนั้นแผ่นดินภูเขาเสเนรุราช และราวป่าก็หวั่นไหว 122 อีกเรื่องหนึ่ง เรากับบรรดาพระญาติของเราออกจากป่าใหญ่ เข้าสู่กรุงเชตุดร ซึ่งเป็นนครที่น่ารื่นรม 123 แก้วเจ็ดประการตกลงมา มหาเมฆดำฝนให้ตก แม้ในการนั้น แผ่นดินภูเขาสิเนรุราช และราวป่าก็ไหวแล้ว 124 แม้แผ่นดินนี้ก็ไม่มีจิตใจ ไม่รู้สุขและทุกข์ ก็หวั่นไหวถึง7 ครั้ง เพราะกำลังแห่งทานของเรา ชนี้แล เวสสันดร ตรจริยาที่ 9 จบ